บอกก่อนเลยเหตุผลที่คุณยังหน้าไม่เด็กหรือว่าคุณยังหน้าแก่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้แล้วเปลี่ยนเลยนะคือสิ่งนี้ไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนหัวนะไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนสมองด้วยสิ่งนี้ก็คือการเปลี่ยนความคิดหรือว่า mindset ข้างในก่อนเปลี่ยนสิ่งนี้ก่อนเลยอันดับแรกใครก็ตามนะที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแก่ง่ายเป็นคนแก่เร็วเปลี่ยนความเชื่อนี้ด่วนเวลาที่คุณมีความคิดแบบเนี้ยคุณก็จะโฟกัสแต่แบบเนี้ยทำอะไรก็แก่นิดหน่อยก็ไม่มีแรงคุณก็จะเห็นแต่สิ่งเหล่านี้เห็นแต่คนแก่เห็นแต่คนแก่ก่อนวัยเห็นแต่คนที่มีแต่ริ้วรอยก็ยิ่งมา create สร้างให้คุณเป็นคนแบบเขาด้วยซึ่งมันไม่ช่วยอะไรเลยจริงๆนะสิ่งที่ควรทำอนุญาตให้ตัวเองเด็กลงสิบปีตอนนี้หมอเฟิร์นจะสามสิบละก็คือหมอเฟิร์นจะหน้าเด็กเหมือนยี่สิบเลยเหมือนคนเพิ่งเรียนจบใหม่ๆสดใสสดชื่นอย่างเงี้ยง่ายๆคุณก็ไปพูดหน้ากระจกแล้วก็มองเข้าไปในตาเลยเช้าเย็นหรือบ่อยเท่าไหร่ก็ได้แล้วบอกเลยว่าฉันเนี่ยอนุญาตให้ตัวเองหน้าเด็กลงกี่ปีก็ว่าไป trick ก็คือพูดแล้วมองเข้าไปในตาแล้วก็พูดด้วยความมั่นใจใส่ feeling หรือใส่อารมณ์เข้าไปเยอะๆว่าฉันเนี่ยเป็นคนนั้นแล้วคุณทำได้อีกอย่างที่หมอเฟิร์นเอามาแถมเอามาบอกให้คุณเลยนะนี่เป็นเคล็ดลับที่อยู่ในหนังสือเสียงหนังสืออีบุ๊กของหมอเฟิร์นทุกเล่มคุณต้องทำเรื่องนี้ก่อนการเปลี่ยนจากวิธีคิดเนี่ยมีวิทยาศาสตร์รองรับหลายอย่างแล้วนะก็คือการ self-talk ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในคัมภีร์สร้างเซลล์เด็กแอบเอามาบอกสองประโยคที่คุณสามารถเอาไป self-talk ได้เลยรับรองว่าต่อจากนี้คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปฟังดีๆนะประโยคแรกฉันอ่อนเยาว์ตลอดชีวิตฉันดูเด็กตลอดเวลาพูดแค่สองประโยคนี้คุณจะแก่ช้ามากๆและคุณจะเด็กลงเด็กลงเรื่อยๆก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอาหารเราพูดถึงเรื่องความคิดก่อนเลยให้เห็นภาพง่ายๆแล้วกันว่าทำไมต้องมา self-talk เวลาที่เราพูดถึงสิ่งไหนหรือคิดถึงสิ่งไหนบ่อยๆอ่ะมันจะทำให้คุณโฟกัสสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นเวลาคุณไปตลาดคุณก็จะเลือกผักผลไม้ที่ช่วยให้คุณหน้าเด็กเวลาคุณอ่านอะไรเงี้ยตาคุณก็จะไปเห็นข้อมูลที่ชะลอวัยช่วยให้หน้าเด็กผิวใสอย่างเงี้ยง่ายขึ้นมันก็เป็นเทคนิคอะที่เหมือนให้คุณโฟกัสกับสิ่งนี้ตลอดเหมือนเวลาคุณคิดถึงแต่รถสีแดงคุณลองคิดถึงทั้งวันดูสิพอออกไปนอกถนนใหญ่คุณจะเจอแต่รถสีแดงเต็มไปหมดก็จะช่วยทำให้คุณทานอะไรก็หน้าเด็กดื่มน้ำบ่อยๆก็หน้าเด็กออกกำลังกายไม่กี่นาทีก็หน้าเด็กแค่พูดสองประโยคนี้เท่านั้นที่อยู่ในคัมภีร์สร้างเซลล์เด็กพอเรามาพูดถึงเรื่องความคิดเสร็จแล้วนะต่อไปก็ค่อยมาว่ากันว่าอาหารตัวไหนที่ทานแล้วมันใช่จริงๆสำหรับการชะลอวัยสำหรับการต้านแก่ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลง